คุณที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ดวงชะตาของคุณในเดือนธันวาจ้ะ ประตูงานเปิดอยากจะทำงานเพิ่ม ทำอย่างเดียวไม่ได้แล้วล่ะ ต้องทำอะไรหลายๆอย่างเพิ่มนะคะ หลายๆคนก็เป็น feel ของการทำสวย อยากจะดูดี อยากจะดูสวยเพิ่มขึ้น แต่หลายๆคนก็จะเป็น feel ที่รู้สึกว่าน้อยอกน้อยใจ อย่าเอาตัวเองไปเทียบกับใครงานเด่นนะ ประตูเงินปิด ตึกถล่มมาเลย เพราะฉะนั้นเดือนนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะ เป็นค่าใช้จ่ายจรด้วย นอกเหนือ plan นอกเหนือที่คิดเอาไว้ ถ้าวางแผนไม่ดีบางคนอาจจะช็อตก็ได้ แต่บางคนก็อาจจะแค่แบบ พอให้จ่ายนะคะ เดือนนี้ไม่เหมาะที่จะลงทุนอะไรเสี่ยงๆทุกกรณีเลยนะคะ ประตูรักยังโอเค แต่รักไม่ค่อยหวาน ถ้าอยู่กันแบบเพื่อน อยู่กันแบบคนเข้าใจกันเนี่ยโอเคมากหน่อย มีดวงวางแผนกันไปเที่ยวไปดูวิวสวยๆพักผ่อนด้วยกันนะคะ คนโสดก็มีลุ้นพบรักนะ แต่จริงๆถ้าโสดสนิทนะอยู่กับตัวเองไปก่อน รักใหม่ๆโดดเด่นจ้ะ รักใหม่ๆโดดเด่น นะ นะคะ เป็นคนเก่งมีความสามารถ พ่อไม้แม่ไม้เนี่ยอุ้ยรอลุ้นลงจากคานนะเนี่ย จะได้เจอเพื่อนเก่าคนเก่าๆ ข่าวดีข่าวเดิม บุญที่เราเคยช่วยเหลือใครไว้หรือใครอาจจะชวนไปทำบุญก็ได้นะคะ เป็นโอกาสที่ดี นะหงุดหงิดหัวใจระวังเรื่องทะเลาะขัดแย้ง สภาพแวดล้อมเนี่ยมันบอกเลยว่าคนจะเอาปัญหามาให้ คุณจะเจอปัญหาวุ่นวายเรื่องไม่คาดคิด แต่คุณยังจัดการได้และเอาอยู่นะคะ ฐานดวงบริวารลูกเต้าไม่ค่อยดีเขาอาจจะป่วย อาจจะมีปัญหาลูกน้องลาออกก็ได้ สุขภาพของคุณเองเนี่ยมันเหมือนมีโรคอยู่ข้างในนะ มันเหมือนมีภูเขาไฟพร้อมที่จะรอระเบิด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะดูแข็งแรงแค่ข้างนอกนะ ข้างในต้องดูแลตัวเองให้ดี พักผ่อนให้เพียงพอกินของที่มีประโยชน์อย่าดื่มเยอะนะคะ เนาะ เงินยังคล่องอยู่นะ ต่อให้มีเหตุให้ต้องจ่ายเยอะก็เถอะในช่วงเดือนนี้นะ สัปดาห์ที่1ไม่สู้ดี มีดวงป่วย งานสะดุดหยุดพักน้อยอกน้อยใจต้นสัปดาห์นี้แหละ ยอดขายก็จะ drop ๆหน่อยด้วยนะ เพราะฉะนั้นต้องฟิตแล้วแหละ สัปดาห์ที่2เหมือนจะดีขึ้น แต่ก็ยังเป็น feel ทำอะไรตามอารมณ์หรือผู้หญิงคนหนึ่งทำให้รู้สึกอึดอัด งานดีบ้างไม่ดีบ้าง ยอดขายนิ่งๆนะ ยังไงดีล่ะ สัปดาห์ที่1 สัปดาห์ที่2ไม่สู้ดี สัปดาห์ที่3ดีขึ้นแล้ว กินอะไรก็อร่อยวางแผนในเรื่องของการกินดื่มเที่ยวมีความสุข ค้าขายก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นต้องไปฟิตตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ สัปดาห์ที่4ประตูปิด ไพ่แบบนี้นี่แอบกลัวว่าคุณจะไม่สบายจังเลยนะ แล้ว2นะคะ หลายๆคนอาจจะไม่สบายใจเกี่ยวกับสุขภาพ ของคนแก่ สุขภาพของคนอื่น บางคนไม่ค่อยสบายใจเรื่องเงินเท่าไหร่ มีแต่ไม่อยากใช้บางคน มี ภาระเยอะ ก็จำเป็นต้องหามาจ่าย มันก็ยังจ่ายได้นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ มีเคราะห์เบาๆ จะเดินทางไปที่ไหนระวังทะเลาะขัดแย้งใครมีคดีเก่ามีปัญหาเก่ามีเรื่องเก่าๆเดิมๆคุณก็ต้องใจเย็นต้องประคองตัวเองไปให้ได้เอาเป็นว่าเดือนนี้ถ้ามีปัญหายังเอารอดอยู่นะจ๊ะ กับแฟนบางทีก็จะคุยกันไม่ค่อยเพราะทะเลาะกันแรงบางทีก็ต้องมาปรับความเข้าใจกันปรับแล้วปรับอีกนะคะเรื่องการเรื่องงานก็จะมีแต่เรื่องรีบๆเข้ามาทำให้รู้สึกหงุดหงิดบางทีหัวหน้าก็จ้องจับผิดคิดเยอะ แต่ว่ากฎระเบียบบางอย่างก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะกฎระเบียบบางอย่างถ้าเราทำตามกฎระเบียบได้ในทุกองค์กรในทุกที่ที่เราทำหรือแม้แต่พวกงานออนไลน์ มันหมายถึงรายได้เป็นกอบเป็นกำแล้วเราก็จะได้ตามนั้นด้วยได้ตามความขยันนะคะ เนาะสู้ๆอย่าใช้เก่งเกินไปในดวงมันบอกว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่อาจจะต้องเขียมๆนิดนึงอย่าเอาเงินอนาคตมาใช้เยอะการลงทุนตัดทิ้งไปเลย เสี่ยงๆก็ต้องตัดทิ้งไปเลยด้วยเหมือนกันนะคะโชคไม่ค่อยเด่นหนีไปเที่ยว <laughs> เพราะฉะนั้นก็อย่าเล่นเยอะนะคะนะซื้อมาจากเลขเก่าลองตามดูหน่อยก็ได้หรือไม่ก็หยิบมาเหอะ เลขจากการคำนวณของเราก็ได้ นะคะคนจะถูกยังไงก็ถูก336จ้ะ คนมีคู่อยู่แล้วนะคะระวังเรื่องน้อยอกน้อยใจกันถ้ามีความลับกันบางทีจะจ้องจับผิดกันถ้าทะเลาะอะไรกับแฟนนะเดือนนี้จะเฉานะแทนที่จะได้ไปเที่ยวสนุกสนุกทิ้งทวนตอนปลายปีจะเหงาเฉาใจแต่บางคนก็จะไปถือศีลวิปัสสนากรรมฐานหรืออยากจะอยู่คนเดียวอยู่แล้วถ้าคิดอยากจะอยู่คนเดียวถ้าคิดอยากจะอ่านหนังสือถ้าคิดที่จะรออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรทะเลาะได้แต่อย่าทะเลาะเลยดีกว่านะคะมีดวงรอเดินทางรอไปเที่ยวรอเงินรอแฟนขอให้ไม่รอแฟนนะเพราะฉะนั้นอย่าทะเลาะดีที่สุดเดือนนี้ไม่งั้นจะเหงานะจ๊ะอ่ะครบจ้ะ ครบแล้วนะ อ๋อสีนะจ๊ะสีเดือนนี้แนะนำให้เป็นสีฟ้าสีเขียวเกี่ยวซับได้การทำบุญเสริมดวงในดวงบอกว่าดวงแคล้วคลาดปลอดภัยแต่อย่าปากไวอย่ายุ่งเรื่องของใครอย่าพูดเรื่องของใครดีที่สุดนะจ๊ะแล้วดวงมีเคราะห์เบาๆแบบนี้แนะนำให้สวดอิติปิโสเกินอายุ นะโดยเฉพาะช่วง สัปดาห์ที่4ไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ย เก็บเนื้อเก็บตัวสักหน่อยก็ได้เนาะสวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์ข้ามปีเลยก็ยิ่งดีนะจ๊ะ